ได้กระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า ให้ได้บริต่อไป กราบ อันนี้หมายถึงเรา ไม่แน่ใจ บูชา รอยพระยุคลบาท เป็นภาษาบาลีธรรมะ อิมัง พุทธบาทัง สัจจะ คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง ทุติยัมปิ อิมัง พุทธปาทัง สัจจะ คารเวนะ วันทานะ นะมามิหัง กราบ ถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จมหาผู้หาเสถ คือพระบาทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และใหญ่ที่สุดในโลก เด็กนี้ว่า เด็ก ใน ในฐานะผู้เป็นผู้บัญชาการกองทัพ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ นะมารัง ทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรธรรมปิโยจิตสัพพะ ติงโภ ติมันตะกุตังตาวากิยาคามสเนวสุภารุนันตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อภัยนโรสัพพัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวา ปารมีสัพพะ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโต ชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเส ปาทาคิเน บัดนี้ ขอญาติโยมทั้งหลายตั้งใจ ว่าตามอาตมาจงเกษม สำราญ และปราศจากทุกข์ โศกโรคภัย อันตราย ด้วยประการทั้งปวง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พระนิกร ทั้งประเทศไทย ถวายพระท่าน พุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตตโรวโรสังโฆมัคคปรโตจะ สังฆังเทวานังชยมังครัง พุทธังวินัสสันติสิทธิพุทธาสิทธิธัมมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาชยสิทธิ พระพุทธคุณังพระธรรมคุณัง จตุพักแห่งท่านท้าวมหาพรหมาเสด็จจะเชิญพรหมาธิราชเจ้าท้าวมาตุรีท้าวมาริวราชศาสนาปนารมราชสรปฏิตัมสัมโภปะกโรติวัติยมมตัมยะโอมพระพรหมาปฏิภาหายะโอมสกเทววันทนังสุกิตามหาราภูหริโอมพระแม่เจ้าอุมาปรวติมหาการีทุรคา สันติสุขกลับคืนมา เชิญพระแม่เจ้ารัศมีนันทาพระแม่เจ้าสุชาดา องค์พระแม่พระแม่คงคา ขอพระแม่คงคามีเมตตาแก่มวลมนุษย์ เชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเชิญท่านขึ้นมารับสักการะบูชาและชูช่วยอำนวยใจ อัญเชิญพระแม่บายศรีทั้งห้า ทูลเชิญ ทาง ทุกท่านทุกคนเถิด องค์พ่อพญาครุฑคู่บารมีของรัชกาลที่เก้าภัทรมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช องค์พ่อพญาครุฑหัสนัยองค์พ่อพญาครุฑหัสดายุองค์ เชิญเถิดเชิญเปิดเชิญพระแม่กินนรีที่สร้างบารมีอยู่บน
เทวาอากาศเทวามายุริยาภูริทัตโตเปิดบารมี เชิญบรมครูโหราพยาพิเภกพระรามสูรเทวาพระราหูเทวา ท่านท้าวคีรีเนตรท่านท้าวทัตตรสมหาราชโมนโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภูริทัตโต ยักขพันตาภูริท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เชิญองค์ปู่ศิวนาคราช เชิญแม่ยาอมาวดีศรีสังวานานาคี เชิญปู่สิทธิโทนาคนาคาเชิญท่านพญามุจรินนาคราชเชิญท่านพญากโตหนนาคนาคา เชิญท่านสกนาคนาคาเชิญปู่เจ็ดคาบมหาสมุทรเชิญท่านนาคกุเวนผู้เป็นใหญ่ เชิญท่านวาสุกรีนาคราชเชิญปู่คงคาธิดานาคีเชิญองค์พระภูริทัตโตนาค อัญเชิญพญานาคราชนาคาเรนาคีสกุลชัพยาบุตรนาดานใหญ่สโต นะโม พุทธายะ ในทุกรัชกาล โอมพระสยามมินโทปิยราชาองค์นักรบผู้กล้า ผู้ปกป้องสยามประเทศ ให้พ้นภัยจากอริราชศัตรู พระสงฆ์นิกรศิษยาสานุศิษย์พ่อท่านเขียนขันธสโรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพียงทั่วทั้งแผ่นดินหนุมานดังองค์อมรินทร์ผู้รวมฤทธิไกรโอมรายวาทโอมอัคนียวาทผลเพชรหนุมานสะสมไว้ทั่วช่อฟ้ากามาพจรสวรรค์โอมเพชรจักรวาลเพชรจักรนารายณ์อันว่าหนุมานทหารกล้าจะสำแดงแผงฤทธิไกรไตรตึงจักรรักษา รับแลให้การต้อนรับ เจ้าแม่เขาเกลือเจ้าแม่เขาแกลดเจ้าแม่เขาสุกิม อนุโมทนา ตามองค์พ่อองค์แม่มาแต่ไกลสำเร็จสินช้าใหญ่อัศวลีลา ไว้รับสักการบูชาและอวยพร สังเวยบูชาไม่ต้องขึ้นไปนะครับปักโดยรอบ ปักโดยรอบแยกย้ายกัน ส่วนการปกครองท้องถิ่นที่มาได้มาร่วมพิธีกรรมพิธีการ ขอความพิทักษ์พัฒนาจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ร่วม บริจาคทรัพย์รับเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ ยังอัมเหหิกตังปุญญังด้วยบุญด้วยพระชนสาและสุขภาพปรนามัยที่สมบูรณ์และน้อม
สังสังวันทนานัง
ครูอาจาริยัง
ทิยัง
สัพพเทว
ชา
สักการะบูชา
สักการะบูชา
สัพพพรหมา
สัพพะพรหมา
สัพพเทวา
ถวาย
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เพื่อให้เกิดประโยชน์
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
เพื่อให้เกิดความรุ่งเรือง
เพื่อให้เกิดความรุ่งเรือง
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
เพื่อให้เกิด ครับเปิดทางให้ตัวนี้นิดหนึ่ง
อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ ความสงบ เพื่อเคารพ ต่อสถานที่ ต่อบารมีของพวกเรากำลังสร้างกัน จะไหนก็มีแต่ความสุข มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสหันหน้าเข้ากัน ฉันขอให้พวกเราทุกคนอธิษฐาน ก็เกิดบารมีขึ้นมา สมความปรารถนาพวกเราทุกคนเถิด เอาตั้งใจ
เพลงโปรยจะโปรยขึ้นถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสามกำมือ และอธิษฐานจิตให้พระคุณท่าน เป็นตัวแทนท่านพ่อเวียนไปโดยรอบ ในมุมลานพระบาทมุมประตูสวรรค์ มุมที่ที่ฝ่ายการเงินนะครับฝ่ายการเงิน เอ่อฝ่ายเดี๋ยวพระอาจารย์พร้อมพระอาจารย์ดำผู้อาจารย์พระอาจารย์ที่นำพา ความเจ้าอย่าเล ไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่ารักเลยนะควันเจ้าเอ๋ย ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะ รับสิ่งที่เป็นมิ่งมงคล แล้วทุกคน อารมณ์มาสู่สังคมที่สุขสบาย ขอพระพรชัยมงคลจากเทพพรหมศิวนารายณ์ มหาเทพตรีมรติองค์พระแม่อุมาเทวีรัศมีมาตา รับมิ่งรับขวัญด้วยเจ้าค่ะ โอ้